โอ้โหโอ้โหโคตรดุโคตรดุ มึงไปไหนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาถึงกับมาดูกันว่า murad จะคุ้มค่าแก่690 บาทหรือเปล่าแต่ดูจากตัวผมว่าไม่น่าคุ้มครับเพราะว่าเพิ่งแพ้20 บาทมาครับโคตรเหี้ย อ๋อมาไม่ทันปั๊มทีมมาเอ้ยทีมอยู่กิวเลยเนี่ยทีมอยู่กิวเลยเนี่ย ดูก่อนมีไวโอเลตไวโอเลตทำไม เฮ้ยทีมนู้นก็มี murad เหมือนกันว่ะ นี่ต้องมาดูว่า murad ใครจะโหดกว่าใช่ไหม ไปดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป อ๋อพี่อาจตกกระป๋องเดี๋ยวก็รู้ เห็นคลิปยังเห็นคลิปพี่ที่พี่ลงหรือยังโหดสัตว์ตีหนึ่งยังคิวได้เอาเฮียกูไปไหน เรียบร้อยดันไปดันยาวไป เรียบร้อยไปออกบูธผมนี่ดูกิจงายเล่นเลยครับเรียกว่าใจร้าวงายงาย เอาเฮียติด
Never forget. Never forgive.
โอเคดันไปอีกดันยาวๆปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เลนทุกเลนสบายใจสบายกันดีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปึ๊บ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  โอเคมังกรมารวมตัว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนอนแล้วโอเคฝันดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากที่มาอยู่ดูครับวันนี้ขอบคุณทุกคน เรียบร้อยได้มังกรไปลิงไม่ทันกูตีตายแล้วเพื่อน รอได้ไหมจ๊ะ ไอ้เหี้ยกดผิดอุ้ยตายตาย ถอยดีกว่าถอยดีกว่า เลนบนเหรอเดี๋ยวผมเอาบูก่อนดีกว่าแล้วก็มาเอามังกรนะ โอเคช่วยตีหน่อยช่วยหน่อยช่วยตีหน่อย โอเคข้างบนน่าจะมีวอร์ปตอนนี้ murad มา อุ้ยกดผิดกดกลับมาอีกอุ้ย ยังไงยังไงปุ๊บโอเคหาย กลับโอเครอดไป นอนแล้วพี่ฝันดีครับโอเคครับขอบคุณดีใจดีใจโอเคขอบคุณมากครับ อย่าลืมมาติดตามเพจแล้วครับไม่ใช่ได้ของแล้วไม่ใช่ได้ของแล้วแบบหายไปเลยนะไม่ใช่นะ โอเคยาวไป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  ปุ๊บโอเคได้ผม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 ได้ โอเค โอ้โหใช่ใจร้าวเพจใจร้าวปะครับโอ้โหเหมือนมีแฟนคลับว่ะ
Never forget, never forgive.
โอ้โหเจอแฟนคลับครับสุดยอด
Watch my blades. So thirsty.
อ้าวอ้าวอ๋อติดตามอยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับโอ้โหเฮียจะร้องไห้นะกูพูดอะไรกูเนี่ย ยังไง พี่ครับซื้อคูปองแล้วไม่เข้าอันนี้คูปองผมว่า ต้องพูดยังไงอะต้องไปแจ้งกับทาง garena ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันไกลผมอะผมไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่ใช่ GM ครับแหมจะพูดอย่างนั้นก็ดูเหี้ยไปนะ เอาสิเอาสิเอาสิหลบอันติอันติอันติมาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหหายโหดสัตว์ นี่พูดไปยังคิวไปครับ โหดปะเมื่อกี้โหดปะโหดเหี้ย ไปดันไปยาวๆ
Leave no quarter.
บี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 ไปเอาฟ้าไปเอาป้อมป้อมกลางป้อมกลาง ผมไอหลายคนเนี่ยอาจจะบางทีอาจจะถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงนะอุ้ยเหี้ยมาจากไหนน่ะ ปุ๊บอุ้ยเอายังไง murad หาย โหโคตรมา บางคนอาจจะถามว่าเขาเรียกว่านาคอสกับ murad ตัวไหนเล่นยากกว่า นาคอสเล่นยากกว่า murad เล่นง่ายกว่านะ เพราะว่าผมเคยเล่นนาคอสเกือบ10 รอบเล่นไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหตานี้ murad แม่งโคตรมา ดันยาวๆไป
So thirsty.
มังกรมังกรมามังกรมังกรมังกร ยังไงยังไงไปไหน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 จ๊ะ เดี๋ยวเราจังหวะที่เขาโดดครับเอาโดดไปไหนอุ้ยโดดหน้ามาติดอีหาสัตว์ เอา โอ้โหโอ้โหโคตรดุโคตรดุ มึงไปไหนแล้ว โอ้โห เก็บหมดว่ะเหี้ยโหดสัตว์ ไม่ตายนี้ผมคึกจังวะเนี่ย แฮตทริกว่ะ โอ้โหทาร่าตุ๋ยป้อมเลยครับสุดยอด คีบตายคีบตายโอเคตีนี้ก็ได้ โหตานี้โคตรมาเลยทำไมในหนึ่งหนึ่งกูไม่เก่งงี้วะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาโคตรเร็วเลย โอเคยังรอดอยู่บ๊ายบายกูไปละ เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครแวบๆมีใครแวบๆหรือเปล่าโอเคสะสมแตกแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนได้ครับ1 2 3 4อ้าวไม่มี โอ้โห มาว่ะ
Leave no quarter.
ต้องเอาไปลงคลิปต้องเอาไปลงคลิปโคตรโหด อุ้ยเหี้ย กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวเสียคิวตอนนี้คิวแปะละต้องตายเกมนี้ห้ามตายครับเราจะตายไม่ได้ โอเคยาวไป เดี๋ยวผมดันบนแป๊บนึง โอเคได้ดูดเลือดละ โหดแล้วตอนนี้มาบนมาบนหน่อยเอา ยืนมอบ ยืนมอบ
Rewind.
โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ
Thirsty.
ปุ๊บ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 หายเรียบร้อยดันยาวๆ โอ้โหเนี่ยพอของเกิดมันก็เป็นเงี้ย
Not another mirage.
ยังไงตอนนี้กำลังมาครับผมกำลังมาอย่างแน่นอน ซื้อเดสตีครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตายครับ ฟาร์มเข้าไปใครอยู่ข้างบนไม่มีใช่ไหม อะไรครับนึกว่าเลิกแล้วยังเพื่อนเป๋า โอ้โหทีมนี้ชนะกิจงายแน่ธรรมดาครับ ไม้งายเจอไม้งาย
Rewind.
เอาตีสเต็ปกิจงายครับ3 4แล้วไป แล้วไปแล้วอัตติ เรียบร้อยหาย กลับมาก่อน ไปไหนจ๊ะ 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 ปุ๊บหายหมดโอ้โห ดาวแรงหายไปไหนหมดผมเล่นแรงแล้วผมแพ้ครับ คือตอนแรกผมอยู่ไดมอนด์แล้วพอโดนรีแรงใช่ไหมผมก็แพ้รัวๆจนเหลือลดเหลือเท่าโกเงี้ยโอ้โหตานี้แม่งโคตรมาเฮี้ย คิว13ตาย0เหรอเว้ยโคตรสัตว์ โอเคครับ GG ครับโอ้โห โคตรมา MVP อยู่แล้ว
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
โอ้โห คิว18 18นั่นเยอะไปคิวไม่ไหวโอ้โห legendary ครั้งที่44จัดไป MVP 13.7 ไอเทม full คนแรก6โอ้โหโคตรมาตานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นลื่นขนาดนี้ต้องขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกคน4คนนี้ครับใช่เป็นทีมงานคุณภาพที่ดีจริงๆ